สวัสดีครับเพื่อนๆครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง YouTube ชีพธรรมคำวิเศษครับ อยู่ที่บ้านริมแคว แพริมน้ำนะครับอำเภอไทรโยคจังหวัด กาญจนบุรีครับ ซึ่งบ้านริมแคว แพริมน้ำเนี่ยจะอยู่ตรงข้ามกับเส้นทางรถไฟสายมรณะที่ไป ถ้ำกระแสเลยครับนี่ฮะ ครับถ้ามาที่นี่นะครับ ก็จะมีที่พักเยอะมากเลย แล้วก็มี จุดชมวิวอันนี้อาจารย์กิติจันทประเสริฐก็ สอนให้กับมัคคุเทศก์ นะครับกำลัง ทำคลิปตัดต่อคลิปครับ
แต่นั้นไม่น่าจะ
บันทึกภาพ
ใช่ครับ
นี่ครับ
ไม่แคบพอ
แล้วก็ดูนักท่องเที่ยว กำลังเดินอยู่ข้างบนครับ อาจารย์กิติสอนอยู่ อันนี้เป็นจุดที่ เรามองขึ้นไปนะครับ ถ้ำกระแสอยู่ตรงนี้ครับ ตอนนั้นจะมีสถานีรถไฟอยู่เลยไปตรงนู้นและสถานีรถไฟที่ไปสิ้นสุดก็คือ สถานีสุดท้ายคือน้ำตกไทรโยคน้อย นี่ครับ อันนี้ก็เป็นมัคคุเทศก์ ที่กำลังมาฝึกทำคลิปนะครับ
คือญี่ปุ่นเขาผลิตเหล็กไม่ทันไงเขาเลย
เดี๋ยวจะสัมภาษณ์เหมือนน้องพูด
เหลือแต่ของที่เป็นของอยู่200โลได้มั้งครับผมเขานับจากหนองปลาดุกมาจน
ระยะทางเดินไกลเหมือนกันนะครับจากนี้
จมน้ำไปเยอะมากเลยไอเขื่อนอะไรนะวชิราลงกรณ์หรืออะไร
นี่ครับ
สวัสดีค่ะตอนนี้
นี่ครับโน่นไปถึงโน่นฮะ แล้วก็จากมุมนี้นะครับ มองไปวิวสวยดี ครับ รู้สึกตรงนั้นคือสวนไทรโยคมั้ง สวนไทรโยครีสอร์ทนะครับที่ทางนี้ เดี๋ยวผมพามองกลับไปทางนี้ครับ ก็จะเป็น บ้านพักนะครับเผื่อใครอยากจะมาพักที่นี่ ริมแควแพริมน้ำบ้านแบบแพริมน้ำซึ่ง วันนี้ก็คือวันจันทร์ที่ 7 กันยายน 2563 นะครับ ก็ยังอยู่หลังโควิดละ หลังโควิด นั่นก็เป็นไกด์อีกสองท่าน ที่เดินลงมาทำคลิป
รักษาตัว
ต้องถ่ายประมาณกี่วิอะคะ
วันนี้มัคคุเทศก์รุ่นใหญ่จะเป็นพิธีกรพูดภาษาเยอรมันเลยพี่
ได้อังกฤษ
พร้อมแล้วบอก
เห็นไหมอันนี้เห็นรถเมล์อะไรนะตรงนั้นแล้วก็
หน้าอาจารย์มีงาน
And today I would like to take you to Kanchanaburi to visit or to see the bridge over River Khwae, but this part which is the Dead River. Let's go down and have a look. Follow me.
ผมก็เก็บบรรยากาศ แล้วก็มองขึ้นไปที่ เส้นทางรถไฟ สายมรณะริมหน้าผานี่ครับ ที่ไปถ้ำประแส นี่ครับถ้ำกระแสถ้ำกระแส แล้วก็นี่จะเดินผ่านบ้านพัก นี่เป็นบ้านพักครับ เดี๋ยวจะไปดูไกด์ มัคคุเทศก์หลายๆท่าน ขมักเขม้นกับการทำคลิปครับ บ้างครับเป็นไงบ้างครับ นี่บรรยากาศ เบื้องหลัง นี่ไกด์อินโด
ขอ add ไลน์
ไกด์อินโดครับไกด์อินโด อันนี้ไกด์ผิง
ไกด์ถิง
ไกด์ถิง รู้อยู่คำเดียวช่วยแปลพระจันทร์แทนใจฉันหน่อยดิคะ
月亮代表我的心。
เย้
แปลว่าคะ
พระจันทร์แทนใจฉัน
ถ้าคิดเวลาฉันคิดถึงเธอ ให้มองไปที่พระจันทร์
พระจันทร์
ฉันจะอยู่ตรงนั้น
ใช่หน้าเธอก็จะลอยขึ้นมาอยู่ในพระจันทร์
ว้าวเห็นนีลอาร์มสตรอง
Yes
ยืนอยู่ตรงนั้น
Yes.
ไปดูต่อไปดูต่อ
Welcome กาญจนบุรีค่ะ欢迎你来到กาญจนบุรี府大北壁府北壁府欢迎欢迎
ครับ มาอินโดบ้าง อินโดบ้างครับ
Oke, selamat datang di Kanchanaburi Provinsi. Ini provinsi yang memperkenalkan tentang Perang Dunia nomor 2. Kalau ada waktu harus datang sini untuk lihat.
แปลว่าอะไรคะ
แปลว่า สะพานแม่น้ำแควอันเนี้ยสำคัญในประวัติศาสตร์ของชนชาติไทยสำคัญในช่วง สมัยสงครามโลกครั้งที่สอง
โอ้โห
ถ้าหากว่ามีเวลาก็เชิญชวนมาเที่ยวที่นี่นะคะ
เอาภาษาจีนบ้างไหม
เดี๋ยวจะน้อยใจอ่ะ
欢迎来到北壁府。我们对面的呢是世界最有名的死亡铁路，建立在二次世界大战，大家有机会可以到这边来参观一下
แปล
แปลว่า
ครับ
ยินดีต้อนรับสู่เมืองกาญจนบุรีนะคะ
อือฮึ
ที่นี่ก็จะเป็นเส้นทางสายมรณะถ้ำกระแสนะคะ ถ้าซึ่งมีความสำคัญต่อประวัติศาสตร์ไทยมาก ถ้า ท่าน มีเวลาว่างสมควรที่จะมาเที่ยวชมที่นี่อีกครั้งหนึ่งนะคะ
ภาษาจีนขอบคุณว่าไงคะ
谢谢
เชียเชีย
谢谢
แล้ว
Terima kasih
แล้ว terima kasih นี่คืออะไร
Terima kasih
ภาษาอินโดแปลว่าขอบคุณ
อะไรนะคะ พี่
ภาษาอินโดแปลว่าขอบคุณมาก
พูดอีกทีดิฮะ
Terima kasih
เซ
Terima
Terima kasih Terima kasih อินโดนะฮะ
谢谢
เชียเชีย โอ้โห เป็นท่ามกลางไกด์
或者是本地人呢，就是用这个
โอ้นี่ไกด์จีน
啊，又在这个
ไกด์จีน
土产啊，土产到城市里面，到城市里面是。
ดูบรรยากาศครับ บรรยากาศครับกำลังอยู่ท่ามกลางทูตท่องเที่ยว
ใช่
ของประเทศไทยค่ะ
มัคคุเทศก์ญี่ปุ่น
ปรีเข้ามาเลยมัคคุเทศก์ญี่ปุ่นของพี่เป็นไกด์อะไร
ค่ะ こんにちはไกด์ญี่ปุ่นค่ะใช่
ไกด์ญี่ปุ่นค่ะแนะนำแหล่งท่องเที่ยวหน่อยจ้า
อ๋อตอนนี้เราอยู่สะพานข้ามแม่น้ำแควอะไร
ไม่ใช่ดิ ไม่ใช่ญี่ปุ่น
ฮะ
ภาษาญี่ปุ่น
โอเคโอเค
ภาษาญี่ปุ่นภาษาญี่ปุ่นเอ้าไปไหนล่ะคะ
こんにちは
ไกด์ญี่ปุ่นไกด์ญี่ปุ่นนี่ไกด์ญี่ปุ่นแนะนำตัวเองครับไกด์อะไรคะ
こんにちはガイドブムと申します。ただいまよりบ้านริมแพแควริมน้ำというホテルにいます。うん。
แปล
ค่ะこれから後ろの方は戦争かけるの橋です。แคว川そばにありますね。第二世界大戦争時、すごい長い歴史。เอาฝั่งนี้มั่ง
แปลค่ะทางนี้แปลแล้วนี่ก็ไกด์ญี่ปุ่นเหมือนกัน
เมื่อกี้พี่บุ๋มนะคะเป็นไกด์ภาษาญี่ปุ่นนะคะบอกว่าตอนนี้เนี่ยพวกเราอยู่ที่
ค่ะ
บ้านริมแควแพริมน้ำนะคะเป็นสถานที่ที่สวยงามแล้วก็ด้านหลังนี้นะคะก็เป็นสะพานประวัติศาสตร์ถือว่าเป็นเส้นทางรถไฟสายมรณะค่ะ
ฮะ ค่ะภาษาญี่ปุ่นให้ผมฟังหน่อยค่ะ
โอ้ย เดี๋ยวนะเอาเลย <laughs> เขิน
จะทำคลิปยังคะเนี่ย
ๆยังเลยค่ะ
โอเคพูด
เดี๋ยวก่อนขอเรียบเรียงก่อนได้ไหมคะ
ได้ค่ะให้พี่เขา พูด เกี่ยวกับความรู้สึกในการมาเรียนวันนี้กับสมาคม มัคคุเทศก์หน่อยฮะ
ค่ะวันนี้เอาภาษาไทยก่อนนะคะ พัชรีอภิเรศเจริญวงศ์ค่ะเป็นไกด์ภาษาญี่ปุ่นนะคะแล้วก็ใช้ภาษาอังกฤษแล้วก็กำลังเรียนภาษาเยอรมันด้วยนะคะ
โอ้โห
วันนี้มีโอกาสได้มาอบรมภาษาโทษค่ะอบรมการตัดต่อคลิปวิดีโอซึ่งได้รับความรู้แล้วก็เป็นประโยชน์มากมายในการที่อาจจะได้เสริมสร้าง ในการทำเป็นยูทูบเบอร์ในอนาคต
จะเป็นยูทูบเบอร์
ค่ะ
โอเคเป็นยูทูบเบอร์ภาษาญี่ปุ่นเร็วเดี๋ยวนี้โดยพลันค่ะ
ได้นะคะ YouTuber さんになれると思います。今回のお勉強、習ったの後でね、もうもっと一生懸命頑張ります。ありがとうございます。
อะไร อ่ะอาริกาโตอาริกาโต
ありがとうございます。
โอ้
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ โอ้โหนี่ก็ไกด์ภาษาอังกฤษอีกท่านหนึ่ง
ก่อสร้างตั้งแต่สมัยสงครามโลกครั้งที่สองสมัยที่ญี่ปุ่นขอใช้ประเทศไทยเป็นทางผ่านสร้างทางรถไฟ
那个联军英军
พี่เขากำลังซ้อมบทอยู่ฮะ
死亡铁路的时候，每个柱头、每个木
ซ้อมบทฮะซ้อมบท
就可以想象的一个尸体，全部俘虏。啊，这个历史是凄惨的，日本就投降。
โอ้โหเดี๋ยวนี้จะเป็น สนุกมากอยู่ท่ามกลางไกด์อ้าวนี่ไกด์ภาษาอะไรครับสวัสดีครับ อังกฤษครับภาษาอังกฤษโอ้ภาษาอังกฤษนี่สบายอยู่ละ ไม่เป็นอะไรเป็น American accent หรือ British accent
Thailish ครับ
<laughs> Thailish
Thailish
โอ้โหเยี่ยมเลยไม่รู้ครับ
Thailish Singlish
Thailish อ๋อพูดไทยกับอังกฤษอะไรเงี้ยเหรอ
อ๋อ หมายถึงสำเนียง accent Thailish
อ๋อ เขาเรียกอะไร ไอ้สำเนียงอะไรแบบ Singaporean ใช่ไหม
สิงคโปร์
สิงคโปร์ล่ะเออสิงคโปร์ล่ะ
Thailish
เออแต่ผมไม่เพิ่งได้ยินศัพท์นี้ศัพท์แรกนะไอ้ Thailish เนี่ย
เฮ้ยเขาก็ล้อมาจาก Singlish ฮะ
จริงเหรอครับ
สิงคโปร์ล่าก็เรียก Singlish
เออใช่ใช่
พอ
ไอ้แขกอะแขกแขกอะแขก
แขก
พวกแขกอะไรนะ
แขกจะรัวๆหน่อย
ใช่รัวเลย ให้ลูกอาจจะ เรากำลังเดินขึ้นไปนะฮะเดินขึ้นไปที่
ผมก็ไม่ได้ว่า
ตึกเพื่อถ้าอาจารย์กิติจะสอน ตัดต่อ ด้วย บางทีเขาก็เรียก KineMaster นะบางทีก็เรียก KineMaster
จริงๆแล้วเป็นผู้ที่ทำอะค่ะเขาเรียกว่าอะไรนะ
ค่ะ
โปรแกรมเมอร์ค่ะของ KineMaster เนี่ย
ค่ะ ทำไมคะ
เจ้าของเป็นญี่ปุ่นหรือเปล่าคะ
ไม่รู้ต้องถามอาจารย์กิติ
เพราะว่า
นายก ท่านนายกสมาคม ท่านวิโรจน์ฮะ นี่ไกด์สเปนของเรา
ไกด์สเปน
ไกด์สเปนลองทักทายนักท่องเที่ยวเป็นภาษาสเปนหน่อยครับเกี่ยวกับกาญจนบุรี
Hola, buenas tardes. Bienvenidos todos a Kanchanaburi. Estamos en una provincia oeste de Bangkok a 160 kilómetros. Espero que todo va bien. Disfruten sus vacaciones en Tailandia. Y siempre bienvenido a vosotros.
แปลครับ แปลหน่อยพี่
ก็อธิบายว่าสวัสดีครับ
แซม
ทุกท่านขอต้อนรับ ทุกท่านสู่ จังหวัดกาญจนบุรี ขอให้การมาเยี่ยมเยือนเมืองกาญในคราวนี้ ขอให้มีความสุขนะครับ สนุกสนาน และก็หวังว่ามีโอกาสคงจะได้กลับมาอีกนะครับ ยินดีต้อนรับเสมอครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ โอ้โห แน่นอน แน่นอนมาก เขามีสำเนียงไหมฮะว่าเป็น
สำเนียง
สำเนียงแบบอเมริกาใต้ หรือว่าเป็นสำเนียงแบบ
แท้ต้องคนนี้พี่
เหรอครับ
ครับอาจารย์เอาเลย
สำเนียงอเมริกาใต้อะใช่มี
นะฮะ
ของคนนี้
สำเนียงสเปน
อ่ะแล้วของพี่เป็นพี่แซมเป็นสำเนียงอะไร
สเปนปนลาติน
ไอ้ยะ อ่ะขอฟังสำเนียงแท้หน่อย
Soy guía turística español de Asian Spirit. Es una empresa española establecido en Bangkok y ahora estamos de vacaciones debido a COVID. No hay trabajo para nosotros y estamos aprendiendo a hacer un tipo de cómo se hace bonito fotografía a través de móvil, teléfono móvil, ¿sí?
แปลว่าอะไรครับ
แปลว่าตอนนี้เนี่ย ไอ้กี้พูดอะไรไปบ้าง สรุปก็คือ <laughs> ผมบอกว่าผมเป็นไกด์สเปนของบริษัท
อ่าฮะ
Asian Spirit ตอนนี้ว่างงานก็เลยมาหาความรู้เพิ่มเติม โดยมาเรียนวิธีถ่ายภาพ
อืม
จากอาจารย์ผู้ทรงคุณวุฒิแล้วก็รู้สึกเพลิดเพลิน เพราะว่าดีกว่าไม่ได้ทำอะไร แล้วก็แค่นั้น
ขอบคุณครับพี่โอ้โหประทับใจมาก
นี่สำเนียงแท้
อือหือสุดยอดอ่ะ
มือหนึ่งเอเชียน
ไม่หรอก
นี่มือหนึ่งประเทศไทยเหรอครับ
ไม่ใช่ โอ้ย
มือหนึ่งของบริษัท
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ทำแต่กรุ๊ป VIP อ่ะกรุ๊ปพิเศษ
โอ้โหเคยดูแล VIP ของสเปนใครบ้างครับ
VIP ปกติก็ดูแลทั่วไปแต่ว่า
ราฟาเอลนาดาล
โอ้โห
นาดาล
โอ้โหสุดยอด
ก็ มือขวาของ Vice President Football Club บาร์เซโลนา
ครับ
ฟุตบอล President เองก็เคยมาผมก็ดูแลอยู่กรุ๊ปบาร์ซ่าทั้งหมดเวลามาเมืองไทยก็ผมก็เป็นคนดูแลเพราะว่า
โอ้โห
รู้จัก
ทูตท่องเที่ยว
รู้จักกับท่านประธาน
โอ้โห สุดยอดมาก ขอบคุณมากครับพี่
มาถูกคนแล้วอาจารย์
สุดยอดมาก
ถ่ายคนแก่อีกแล้ว
กับพี่นีน่าไกด์ภาษาอิตาเลียน
สวัสดีค่ะ
ช่วยโชว์ การพูดแบบสเปนno อิตาเลียนนะอิตาเลียน
อิตาเลียนนะคะ Buongiorno, io sono Nina, la guida parla italiano. Adesso noi siamo a Kanchanaburi, una provincia in Thailandia che c'è la storia molto triste. In successo di Seconda Mondiale, la guerra, la seconda guerra mondiale.
แปลว่าอะไรครับ
สงครามโลกครั้งที่สอง คือสวัสดีค่ะ ตอนนี้พวกเราอยู่ที่เมืองกาญซึ่งมี
อืม
ประวัติศาสตร์ ที่น่าเศร้า ในสงครามโลกครั้งที่สอง Adesso noi facciamo provare a fare un clip video per informazione di questa provincia. Grazie.
แปลว่าอะไรพี่
ก็ตอนนี้เรามาตัดต่อมาทำคลิปเกี่ยวกับวิดีโอ
อ๋อ เอาเรื่องนี้บ้างเอาสงครามชีวิตโควิดของไกด์อิตาเลียนบ้าง
เรื่อง <laughs>
ตอนนี้เป็นแม่ค้า
È
เออ
บอกไปเลยเจ๊
molto molto triste
เออ
ผม ฉันเป็น แม่ค้าขาย
perché la prima volta io non lo so cosa facciamo perché noi abbiamo cancellato tutto il lavoro.
อะไร
Hai capito? Tutto il lavoro. Adesso noi siamo la vita senza lavoro, senza soldi, senza niente. Hai capito?
อย่างนี้เป็นชุดเลย เขาบอกโควิดอย่างนี้เป็นเอาแปลหน่อยแปลหน่อยเป็นชุดเลย
แปลหน่อย ก็คือตอนนี้ไกด์ ที่ถูก cancel งาน ตั้งแต่นาทีแรกที่โควิดเข้ามาในเมืองไทย เราอะมีชีวิตอยู่โดยที่ไม่มีงาน ไม่มีเงิน ไม่มีอะไรเลยสักอย่างหนึ่งในชีวิต
โอ้โหนี่ครับ
เต้มากเลย
<laughs> Molto triste.
Molto triste.
นี่คือความจริงของชีวิต มัคคุเทศก์ทูตท่องเที่ยวประเทศไทยครับ
ค่ะ 40 กว่าปีในวงการท่องเที่ยวค่ะ
ที่เป็น มันเป็นเรื่องตลกร้ายมากที่รัฐบาลพลเอกประยุทธ์ไม่ดูแล อย่างดีเท่าที่ควร
ใช่ ทั้งนี้เราเป็น พูดกันง่าย ๆ คือด่านแรกในการต้อนรับมัคคุเทศก์ในการต้อนรับนักท่องเที่ยว ซึ่งทำเงินเป็นรายได้อันดับต้นๆของประเทศ
ใช่ เดี๋ยวก่อนต้องถามพี่ก่อน สามท่านเนี่ยได้ไอ้15,000ป่ะ
1,500
ไม่ไอ้5,000อ่ะเอาพี่ได้ไหม
ได้
พี่ได้ไหม
หลังตู้เย็น
ได้หลังตู้เย็นแล้วของพี่ได้ไหม
ได้ค่ะ
โอ้โหยังดี
ก็ยังขอบคุณค่ะแต่ 3 เดือน
ยังดีนะ
3 เดือนที่ได้มาเนี่ย ยังไม่พอค่าน้ำค่าไฟค่าโทรศัพท์เลยค่ะ
ยังไม่รวมค่ากินนะ
อันนี้เขาเรียกว่าหัวเราะแบบชาลีแชปปินนะเพลง Smile
หัวเราะแก้
หัวเราะหัวเราะร่าน้ำตาริน
หัวเราะปนความเศร้า
Hide every trace of sadness ใช่ไหม ซ่อน ซ่อนน้ำตาไว้ซะ
ซ่อนไว้ในรอยยิ้ม
ซ่อนไว้ แล้วก็ยิ้มแม้ว่าหัวใจจะแตกสลาย
Keep in deep
อืม
Keep it in deep
ไปเรียนต่อครับ โอ้โห มันมาก ครับ ขอบคุณแฟนรายการทุกท่านที่ติดตามช่อง YouTube ชีพธรรมคำวิเศษณ์นะครับ เราได้เห็น ความ เก่ง ของ มัคคุเทศก์ไทยนะครับ ได้หลายภาษาเลยผมดีใจมาก ๆ ที่ได้มา สอนหนังสือให้กับสมาคมมัคคุเทศก์ ครั้งนี้ครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ